ครับสวัสดีครับเพื่อนแฟนเพื่อนทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องส่องพระเหรียญนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับวัดอัมพวัน ปีสองสี่หกสามนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อเพชรเนื้อบรอนเงินหน้ากากทองนะครับ วันนี้ก็ทำนำเนื้อบรอนเงินหน้ากากทองมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเหรียญงาน ชุบ โครเมียมคล้ายๆเนื้อบรอนเนี่ยนะครับออกมาระบาดเยอะมาก นะแล้ว เอฟ ซี นะครับแฟนๆเครื่องทางบ้านโดนกันเยอะมากนะครับโดนกันเยอะ นะเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างนะครับและผลิตในยุคของกองกษาปณ์นะฮะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อเพชรนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อเพชร นะ ไม่ได้เป็นเหรียญตายเหมือนที่เซียนอุปโลกนะครับมาหลายสิบปีนะ นี่คือเนื้อบลอน นะกายภาพก็มีสนิมออกไซด์ขึ้นไปตามธรรมชาตินะเพื่อน นะครับผมเช่ามาก็ ประมาณนี้แล้วนะครับ พอมีสนิมเกิดขึ้นเนื่องจากโลหะนะครับมันทำปฏิกิริยากับอากาศหรือค่ากรดด่างนะครับมันก็เกิดขึ้นไปตามสภาพ เนื้อบลอนนะครับในเหรียญหลวงพ่อเพชรก็จะตารางธาตุสี่ตัวนะครับบลอนเงิน นะ ทำไมเราถึงเห็นสนิมเขียวขึ้นนะฮะ ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าในเนื้อบลอนตัวเนี้ยหนึ่งมันไม่ใช่เงินแท้ สองไม่ใช่นิกเกิลแท้นะครับมันมีทองแดงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในเนื้อบลอนเนี่ยสนิมเขียวก็ขึ้นได้ นะเข้าใจไหมฮะสนิมเขียวก็ขึ้นได้ แต่ถ้าเป็น อ่าเนื้อเงินนะครับถ้าเป็นเงินแท้ นะถ้าเป็นเงินแท้เนี่ยเราเข้าใจไหมครับ มันจะไม่เกิดสนิมเขียวนะถ้าเป็นเงินแท้ก็ สองจุดห้า เนี่ยเพราะทองแดงมันมัน เจ็ดจุดสองห้า เอง ที่เหลือมันเป็นเงินนะแต่เป็นเนื้อบลอนเนี่ยมันไม่ใช่นะ นี่คือบลอนยุคกองกษาปณ์นะครับบลอนยุคกองกษาปณ์ เหรียญนี้มีประวัติการสร้างนะชัดเจนนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อเพชร ดูเนี่ยเนื้อบลอนเงินหน้ากากทอง โลหะพวกนี้เป็นโลหะนะครับโบราณ เนี่ยถ้าเราดูให้ดีเห็นไหม ร่องรอยของเหรียญเนี่ยมีร่องรอยการหยดกรดเห็นไหมนะครับในงานพิมพ์เนี่ย ก็จะไปใกล้เคียงกับ อ่าเหรียญที่ระลึกของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เห็นไหม นะครับ เนี่ยเขาผลิตและสร้าง ในยุคสองพันสี่ร้อยสิบสามนะฮะร้อยกว่าปีมาแล้ว แต่เซียนเนี่ยไม่ได้รู้ข้อมูลเซียนไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เซียนก็ไปมั่วว่าเป็นเหรียญตายนะครับและเป็นงานถอดนะครับของเซียนเนี่ย นะเป็นเหรียญถอดซิลิโคน งานลอกพิมพ์ เนี่ยเพื่อดูงานมือเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับโลหะมันก็สอดคล้องกับยุคและประวัติศาสตร์ที่เขาสร้าง นะครับ โลหะนี่ก็สอดคล้อง งานพิมพ์รูปแบบการสร้างการผลิตเห็นไหมมันก็สอดคล้องกับยุคนี้นะครับว่ามันเป็นยุคงานมือ นะไม่ใช่ยุคเครื่อง ดูเนี่ย ตั้งแต่ หูเหรียญมาเลยเห็นไหมเพื่อนดูเนี่ยหูเหรียญ นะครับตัวหนังสือ การแกะเห็นไหม เราจะเห็นร่องรอยสเกล เห็นไหมตั้งแต่ รอทหารสระอีรอเรือเห็นไหม ทุกตัว รอลึกกอไก่ เห็นไหมมีร่องรอยการแกะทั้งหมด นี่คือเหรียญแท้นะครับที่สร้างถูกยุคตรงยุค อ่ามาดูด้านข้างนะครับมาดูที่ตัวหนังสือเนี่ยเพื่อนดูดิครับ ไล่ตั้งแต่ทอทหารเลยเพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ย คืองานแกะด้วยมือ ชัดเจน เห็นไหมรอยตอกจิกแต่ง เขาเรียกว่างานมือ เห็นไหมทำไมในเหรียญก่อนหลวงพ่อเพชรของเซียนเหรียญตายนะ นั่นแหละเซียนก็พูดถูกนะครับเหรียญของพวกมันเนี่ยสร้างหลังหลวงพ่อเพชรมรณภาพไปแล้ว นะก็คือเหรียญปลอมไง แล้วก็มาปลอมรุ่นเดียว เหรียญแท้นะครับ เหรียญเป็นนะเหรียญเนี้ย เนี่ยดูเลยครับ ร่องรอยงานพิมพ์ นี่ เนื้อบลอนเนี่ย จึงเงาขาวนะเพื่อนเนื้อบลอนเงินเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ตั้งมันตะแคงขึ้นมาหน่อยนะ เพื่อนดูนะเห็นไหม เนี่ยดูงานพิมพ์ เห็นไหมฮะ แล้วโลหะเนี่ยมันก็มีสนิมดำปะปนด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับสนิมดำนี่มาจากเงิน มันมาจากแร่เงินนะครับ ในแต่ละเหรียญกายภาพก็จะไม่เท่ากันนะ กายภาพจะไม่เท่ากัน สิ่งที่จะเท่ากันก็คืองานพิมพ์นะครับ ตารางธาตุโลหะ เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเนื้อบลอนเงินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อบลอนตัวนี้เหมือนกันหมด ในเหรียญหลวงพ่อเพชรก็มีบลอนนิกเกิลทองแดงนะครับบลอนนิกเกิลทองแดง เนี่ยคือเนื้อบลอนเป็นเนื้อที่หายากแล้วก็สร้างน้อยที่สุด นะครับสร้างน้อยนะเพราะว่าเนื้อบลอนเนี่ยเป็นโลหะนำเข้านะครับ เป็นโลหะนำเข้ายุคกองกษัตริย์ และปัจจุบันนี้เท่าที่รู้นะครับ งานฟอสปาร์คก็ทำออกมาแล้ว นะทำออกมาแล้วเหมือนกัน นะครับท่านจะเช่าราคาแพงๆนะ ราคาร้อยสองร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอะนะ แต่ถ้าไปโดนเหรียญละพันพันห้าสองพันหลายๆเหรียญอะเหมือน เอฟ ซี เนี่ยนะครับ นะทางบ้านเนี่ย โดนกันเยอะนะครับแล้วส่งมาที่ผมเนี่ยเก๊เยอะนะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆตรรกะง่ายๆนะครับวิธีทดสอบเนี่ยนะ วิธีทดสอบเนื้อบลอนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆใช้น้ำยาล้างน้ำหรือใช้กรดกำมะถันก็ได้นะครับกรดกำมะถันผสมน้ำนะเจือจาง แต่กรดกำมะถันเนี่ยหาซื้อยากนะครับต้องไปซื้ออุปกรณ์ร้านขายพวก อุปกรณ์ทำเครื่องเงินนะนะใครอยู่แถววงเวียนใหญ่ นะไปหาซื้อได้ร้านชอเจริญอะไรพวกนี้นะครับมีขาย นะ หรือถ้าไม่ใช้กรดกำมะถันท่านใช้ นะน้ำยาวิกซอล้างน้ำก็ได้พวกนี้ก็เป็นกรดด่างเข้มข้น นะแช่ไว้สักประมาณ สองสามชั่วโมง นะ มันจะรู้เลยนะครับถ้าเป็นงานฟอสปาร์กงานชุบโครเมียมนะหรืองานชุบเงินอะไรต่างๆนะครับ เนื้อบลอนเนี่ย มันจะลอกยุ่ยออกมาเลยนะครับ ถ้าเป็นบลอนเนื้อแท้นะครับเนื้อมันต้องคงเหมือนเดิมนะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น อาจจะสนิมนะครับลอกล่อนไปบ้างนะเนี่ยพวกออกไซด์พวกสนิมเหล่านี้ <coughs> หลุดแน่นอนนะครับกัดออกแน่นอน แต่เนื้อก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ นะเพราะว่ามันเป็นเนื้อแท้ แต่ถ้าเป็นพวกงานฟอสปาร์กแล้วมางานชุบเนี่ยนะครับเป็นชุบพวกเนี้ย นะยุ่ยหมดลอกหมดนะฮะ วิธีการ test ได้ง่ายเบื้องต้น นะครับ ถ้าท่านเช่าจะเช่าราคาแพงๆอ่ะนะโดยไม่ได้ไปตรวจโลหะธาตุเนี่ย นะครับวิธีง่ายเลยเพื่อนๆแช่น้ำยาเลย นะครับมันไม่มีผลอะไรถ้าเป็นเนื้อแท้นะครับมันก็คงอยู่เหมือนเดิม นะ มันก็อยู่ตามสภาพเดิม นะครับ แต่ถ้าเป็นโลหะที่ชุบมาเนี่ยนะครับไม่รอดนะยุ่ยหมดอะ พังหมดนะครับพังหมดอะ ลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลยแหละนะครับ เนี่ยดูเนื้อแท้นะ สนิมเขียวก็ขึ้นนะเป็นธรรมชาตินี่ผมไม่ได้ล้างอะไรเลย นะ ว่าจะปล่อยไปตามสภาพอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ล้างหรอก นะ แต่คิดอยู่เหมือนกันว่าจะล้างดีไม่ล้างดี แต่ผมไม่ชอบเหรียญที่มีสนิมเหรียญที่นะมีกายภาพความเก่า แต่อย่างที่บอกนะครับ ในยุคนั้น คนที่ได้รับเหรียญไป นะครับนำไปเก็บนำไปใช้นำไปดูแล ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันและเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเกิดกายภาพที่เป็นสนิมออกไซด์มันก็จะขึ้นไม่เท่ากันทุกเหรียญ นะครับ แต่เหรียญนี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับไม่ใช่เงาวิ้งอยู่นะไม่ใช่เงาวิ้งเงาวับนะครับนะ ส่วนใหญ่ที่เงาวิ้งเงาวับเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นพวกโครเมียมนะครับงานชุบ เนี่ยที่เป็นเงินเงินเนี่ยนะครับสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นสังกะสี นะ เงาเงาเนี่ยนะเป็นสังกะสี ในโลหะตารางธาตุตัวเนี้ยนะครับถ้าเป็นพวกทองแดงพวกนี้นะมันจะขึ้นสนิมเร็ว นะ เนี่ยโลหะพวกนี้นะครับมันบอกยุคได้เลย บอกยุคได้นะครับเพื่อนว่าผลิตในยุคไหน และเหรียญรุ่นนี้มีประวัติการจัดสร้างนะครับเพื่อนชัดเจนนะเนี่ยไม่มีใครปลอมได้นะครับ นะมีบันทึกอยู่นะ เป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อเพชร นะฮะ ที่เซียนบอกว่าเป็นเหรียญตายคือเซียนไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ นะครับเห็นไหมทุก ทุกรุ่นน่ะของเซียนเนี่ยนะครับไม่เชื่อถืออะไรไม่ได้สักรุ่นหนึ่ง โกหกทั้งเพนะ รับเช่าเหรียญละสิบล้านยี่สิบล้านแม่งโม้งเพ นะหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับเข้าไปจัดการหน่อย มึงซื้อขายกันจริงหรือเปล่าเสียภาษีหรือเปล่าเอาเหรียญแท้มาขายจริงหรือเปล่า คำว่าแท้มันต้องแท้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับนะที่สามารถพิสูจน์ได้ตรวจสอบได้ พวกเซียนที่มันไม่เอาอะไรสักอย่างก็คือมันรับไม่ได้ไงเสียผลประโยชน์ นะครับเสียผลประโยชน์ เห็นไหมที่เงาเงาขึ้นเนี่ยสังกะสีงั้น เพราะว่าเนื้อโลหะบลอนเนี่ยนะครับนะตารางธาตุมันก็บอกอยู่แล้ว นะมีสังกะสีด้วย อ่ามาดูเส้นยันด้านหลังนะครับ แล้วเหรียญเซียนก็ก๊อปของเรานี่แหละนะครับนะ ไอเหรียญตายของเซียนที่บอกว่าเหรียญตายเหรียญตายเนี่ยนะครับมันก็ก๊อปเหรียญสายวิทย์นี่แหละนะ อ่ามาดูที่หูเหรียญ เนี่ยที่ผมบอกนะครับว่างานมือเนี่ย เห็นไหมดูขอบ ดูด้านหลัง เห็นไหมดูสเกล สังกะสีเนี่ยจะสะท้อนเลยเพื่อดูนะ ดูร่องรอยไหมนี่ขอบสเกลเนี่ยขึ้นมือรอยขูดรอยแต่งนะครับ เนี่ย เห็นไหมดูลวดลายเส้น นี่ เห็นไหม เหรียญหลวงพ่อฉุยก็ดี เหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็ดีเห็นไหม มันจะมีร่องรอยการแกะของงานพิมพ์ทั้งหมดนะครับบ่งบอกได้ถึงรูปแบบการผลิต นะ มันชัดเจนนะ เห็นไหมครับเนี่ย ไล่มาดูดีครับเนี่ยขอบ แล้วก็เป็นเหมือนกันทุกเนื้อนะครับเหรียญประเภทเท่าที่พบเจอนะครับก็มีบล็อกนี้บล็อกเดียวนะยังไม่เจอบล็อกสอง นะครับยังไม่เจอบล็อกสอง เนี่ย เห็นไหม เกาะพะงัน ดูเลยครับลายเส้น สวยมากเห็นไหม งานพิมพ์ เนี่ยที่เราเรียกว่างานแกะนะครับนี่แหละที่เรียกว่างานพิมพ์ในยุคโบราณ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ย คำว่าโบราณพวกนี้มันยังอยู่ในยุคงานมือ นะฮะยังไม่มีเครื่องอ่ะ สองสี่หกสามเนี่ยนะครับจะเอาเครื่องมาจากไหน ดูเนี่ย เห็นไหมครับลายเส้นสเกลและพื้นเหรียญก็เรียบตึง เพราะก็เป็นแผ่นรีดนะครับเป็นงานปั๊มกระแทก ไม่ได้ถอดซิลิโคน ดูเนี่ย ร่องรอยการแกะ แล้วพอไปดูในเหรียญเซียนเหรียญตายนะครับที่เซียนโกหก ทำมันไม่มีร่องรอยงานแกะงานพิมพ์เลย แปลกไหมฮะ เห็นไหมครับมันแปลก สรุปว่าเหรียญเซียนวิธีทำทำมาแบบไหน ก็คืองานถอดซิลิโคนเนี่ย งานลอกพิมพ์อ่ะเพื่อเข้าใจไหมฮะอ่าดูกรอบยันเส้นยัน ดูเนี่ย เส้นบนเส้น เห็นไหมฮะสวยงามเพื่อนๆดูครับจุดตัดเส้นบนเส้น เส้นยันเห็นไหม มีตัวแกะทั้งหมดเลย เนี่ยดูเนี่ยมีลายเส้นร่องรอยการจิกการแต่งงานพิมพ์เห็นชัดเจน เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหม มันบ่งบอกได้ถึงอะไรครับบ่งบอกได้ถึงรูปแบบการผลิตของยุคโบราณ นะครับอยู่ในยุคงานมือ นะรู้ให้ดีและพยายามจำเนื้อจำเกณฑ์จำสีโลหะเอาไว้นะครับ เนี่ย ตารางธาตุสี่ตัวนะครับผมจะไม่บอกนะว่าสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับ แต่รู้ว่าเป็น เนื้อบลอนเงินนะตารางธาตุสี่ตัว นะครับทองแดงนิกเกิลสังกะสี แล้วก็เงิน นะครับเนื้อบลอนเนี่ย ดูเนี่ยอันนี้ออกไซด์ของเขานะครับก็ขึ้นไปตามธรรมชาติ นะ เนี่ย สีสนิมสีออกไซด์ต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหม เนี่ย มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ ผมก็ไม่สามารถไปกำหนดได้นะครับว่าจะเกิดสีอะไรบ้างนะฮะมันขึ้นอยู่กับโลหะธาตุ นะฮะขึ้นอยู่กับเจอกรดด่างมากน้อยแค่ไหน นะครับสถานที่เก็บสถานที่อยู่เนี่ยนะ นี่มาอยู่ที่ผมเช่ามาก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้ว นะครับเหรียญเนี้ย วันนี้ถือโอกาสนำให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเนื่องจาก เนื้อบลอนเงินหน้ากากทองระบาดเยอะมากนะครับเพื่อนระบาดเยอะ นะเพื่อนๆโดนกันเยอะมากนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ย อ่าดูขอบเหรียญด้านล่างเห็นไหมลายเส้น นะครับเพื่อนดูนะเห็นไหม เส้นเสี้ยนรอยขูดเห็นไหม นะครับ เนี่ยทำไมเหรียญเซียนไม่มีรอยขูดแต่งเลย ทำไมเหรียญเซียนห้างไม่มีร่องรอยการขูดแต่งเลยนะครับ เพราะมันถอดพิมพ์ไงแล้วงานถอดพิมพ์ซิลิโคนในยุคแรกมันก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดได้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถอดไปก็ไม่ติดรายละเอียดเหล่านี้ เห็นไหมที่มันเงาขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับนี่เป็นสังกะสี นะครับ สังกะสีมันจึงเงา นะปัจจุบันมันก็ไปผสมเป็นโครเมียมไงแล้วก็มาชุบ นะครับมาชุบ ชุบเงินก็ไม่เงาแบบนี้นะครับเพื่อนนะถ้าชุบเงินแท้เนี่ยนะครับ ชุบเงินแท้เนี่ยนะ เขาก็ต้องชุบทองแดง นะครับ การที่จะชุบให้มันเงาเนี่ยหนึ่งตัวเรือนที่นำมาชุบมันต้องเงาด้วยนะถ้าเป็นเงินเขาก็จะนำไปร่อนนำไปขัด นะแล้วมาชุบกันหมองอีกทีหนึ่ง หรือชุบโรเดียมนะครับในอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เนี่ยนะ เงินแท้ก็จริงอ่ะแต่ชุบกันหมองหรือชุบทองคำขาว นะครับชุบโรเดียม นะหรือชุบทอง มันก็แล้วแต่นะครับประเภทงานแต่ในยุคนี้นะครับเพื่อนนะงานชุบมันมีเฉพาะ ชุบทองนะครับในเหรียญ ที่ก็เรียกว่ากระไหล่ทองแต่ที่จริงมันไม่ใช่กระไหล่นะครับเบื่อเป็นงานชุบนะงานชุบทองแบบโบราณ นะครับ สมัยก่อนชุบได้เฉพาะที่โรงกษาปณ์อย่างเดียวนะ ชุบได้เฉพาะในเมืองหลวงเดียว เพราะมันต้องชุบโดยไฟฟ้า นะครับ พอเราไปดูประวัติศาสตร์เห็นไหมทำไมถึงมีงานชุบนะมีมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว เพราะเรามีไฟฟ้าแล้วนะครับมาตั้งแต่โน่นน่ะยุคเสด็จพ่อเราห้านู่นนะครับมันร้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะ นะ มันเจริญเฉพาะในเมืองหลวง ต่างจังหวัดนี่หมดสิทธิ์นะครับยุคนี้ยังเป็นไพ่ทาสอยู่นะ นะครับ ยังไม่เป็นระบบ ประชาธิปไตยนะครับ ในยุคนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างเหรียญเนี่ยนะครับเมื่อมันทำที่กรุงเทพมหานครทั้งหมดแหละทำที่พระนครเนี่ย นะ แล้วยุคนี้เพื่อนลองคิดดูนะครับ ตาสีตาสานะครับไพร่ทาสทั่วไปจะเอาทุนทรัพย์จากไหนมาสร้าง นะครับ เหมือนที่เซียนอุปโลกเนี่ยนะเหมือนเหรียญเนี้ยนะครับคำสั่งจะสร้าง ก็ในหลวงนะ สร้างใน ตอนที่ เลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อเพชร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประวัติมันมีบันทึกเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหรียญที่ท่านหลวงพ่อเพชรท่านสร้างท่านอยู่มีชีวิตอยู่นะครับ ท่านได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมศักดิ์ เนี่ย มันไม่ใช่เหรียญที่สร้างหลัง ท่านมรณภาพนะเหมือนที่เซียนอุปโลก พวกเซียนเนี่ยนะครับผมไม่เคยเชื่อถืออะไรมันเลย นะ หนังสือพระเก่าๆเนี่ยเผาหมดคันหมดแล้วนะ ปลอมต้องเพอ่ะอ่านไปก็ปวดตาไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะมีแต่ตำหนิชี้โบชี้เบมันเต็มไปหมดอ่ะ นะครับชี้อย่างเดียว แท้ต้องตำหนิตรงนี้ตำหนิตรงนั้น มาดูรายละเอียดของงานมือเนี่ยนะครับ ตำหนิเป็นร้อยจุดพันจุดถ้าเราจะยกตำหนินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดตำหนินะครับเรื่องของดีของแท้มันไม่มีตำหนินะครับของที่มีตำหนินี่คือของที่คนไม่ต้องการนะครับเป็นของที่สกปรกเป็นของผุพัง นะที่เขาเรียกว่าของมีตำหนิเนี่ยไม่มีใครต้องการนะ แต่ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยนะครับมันต้องครบถ้วนสมบูรณ์สวยงาม นะ ไม่มีตำหนิ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่งานพิมพ์เนี่ย รายละเอียดงานพิมพ์ใช่หรือเปล่าเห็นไหม สองสี่หกสามมันต้องแกะด้วยมือเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมมันร่องรอยสเกลเหล็กทั้งนั้นเลย นะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรียญย้อนยุคนะครับอย่างนี้คือเหรียญยุคโบราณนะ ถ้ามาทำเป็นย้อนยุคเนี่ยมันจะเป็นงานเครื่องแหละ นะครับงานเครื่องแกะ ซี เอ็น ซี อันนี้มาทำในยุคอุตสาหกรรมโรงงาน และ ประวัติการสร้างเหรียญย้อนยุคก็ไม่มีนะครับ เขาสร้างตามปีที่เขาทางวัดเขาสร้างไม่มีย้อนสร้างย้อนยุคกลับไปนะครับสักรุ่นหนึ่ง นะ ไอ้ย้อนยุคนี่เซียนอุปโลกเอาเองแม่งดูไม่เป็นก็ย้อนยุคนะไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็ย้อนยุค เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อตาม นะครับนี่จำเนื้อจำสีโลหะไว้นะจำเกณฑ์โลหะไว้เนี่ยอ่าผมให้ดูด้านหลังเนี่ยนะครับ จะดูง่ายเนื้อโลหะสีโลหะเนี่ยเนี่ยจำไม่ดีนะครับเนื้อบลอนด์ นะนิกเกิลเนี่ยจะเข้มกว่านี้บลอนด์มันจะขาวกว่านะครับเนี่ยคือเนื้อบลอนด์เงิน จำสีโลหะเนื้อนี้เอาไว้นะครับ แล้วท่านจะไม่พลาด นะ ไปเจองานฟอสปาร์คแน่นอน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามนำเนื้อบลอนด์นะครับมาให้เพื่อศึกษานะในเหรียญที่ผมมีเก็บแล้วก็ตรวจ นะโลหะธาตุมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้ นะครับ เป็นแนวทางในการศึกษาเก็บสะสมพระเหรียญนะครับถูกต้องตรงตามประวัติศาสตร์การสร้างการผลิตเหรียญนะ เหรียญเหล่านี้เราเก็บไว้ลูกให้หลานเป็นทรัพย์สมบัติภายภาคหน้านะครับ ต้องมองอนาคตข้างหน้านะ เช่าพระเซียนเนี่ยเซียนพวกนี้ตายไปนะครับลูกหลานท่านเอาไว้ลูกหลานก็เป็นภาระ นะครับมันเป็นเหรียญปลอมอะไปขึ้นทะเบียนที่ไหนได้ นะครับต่อไปเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ทั้งหมดนะครับในการตรวจสอบซื้อขายเนี่ย นะ เพราะเดี๋ยวนี้เขามาหลักวิทยาศาสตร์หมดแล้วมันมันพิสูจน์ได้ไง เห็นไหมถ้าเราไม่ใช้วิเคราะห์ด้วยเครื่องเซมเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าตารางธาตุนะ มันเป็นโลหะนำเข้าอ่ะ เห็นไหม คนที่เขาใช้เครื่องนะครับคนที่เขามีความชำนาญการมีความรู้มีการศึกษาเนี่ยนะครับนะเขาเป็นคนเก่ง นะครับ อย่าไปพูดถึงพวกเซียนเลย พวกเซียนเหล่านี้มันไม่ได้มีความรู้อะไรอ่ะ ดูประวัติมันดีครับที่มันออกรายการโน้นรายการนี้ที่ดังมาได้เนี่ยนะครับ นะ จากพระแผงพระกองทั้งนั้นน่ะ หลอกขายก็จะรวยนะครับเราศึกษาในสายพุทธคุณนะครับในสายอนุรักษ์นะ ไม่จำเป็นต้องว่าเหรียญแท้ต้องเป็นหลักล้านนะครับในส่วนราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้เช่าและผู้ขายแค่นั้นน่ะ นี่คือความสัตย์จริงนะครับ แต่ มันต้องเป็นมาจากเหรียญแท้ก่อนนะวัตถุที่แท้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะนำไปมีราคาเนี่ยนะครับมันต้องเป็นของดีของแท้ นะครับไม่ใช่คุณเอาเหรียญปลอมเหรียญถอด งานซิลิโคนมาบอกว่าเนี่ยแท้นะครับ เห็นไหมแค่บอกว่าเป็นเหรียญตายเนี่ยก็โกหกแล้วไง หนังสือพระทุกเล่มมันเขียนเหรียญตายหมดเลย เพราะมันไม่ได้รู้จริงไงเพื่อนนะครับ ปัจจุบันเห็นไหมมีวิทยานิพนธ์นะครับที่นักศึกษาก็สืบค้นนะครับเรียบเรียงนะมีประวัติการสร้างชัดเจนเหรียญ หลวงพ่อเพชรเนี่ย นะ ของมหาลัยรังสิตอ่ะ นะจำไว้ดีนะครับ หน้าตานี้บล็อกนี้ นะครับ เนี่ยเจอที่ไหนเก็บได้ปัจจุบันนี้น่าจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับมีแต่งานปลอมทั้งนั้นเลย นะ ถ้าไปเจออย่างเงี้ยเหรียญละแสนก็เช่าได้นะครับเบื่อนนะ หลักหมื่นก็เช่าได้หรือถ้าไปเจอหลักพันหลักร้อยก็ถือว่านะโชคดีนะครับถือว่าโชคดี นะปัจจุบันนี้เหรียญบอลหน้ากากทองเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ มีการเช่าหาซื้อขายกันเป็นหลักหลายแสนแล้ว นะครับ เพราะว่าของเนี่ยอีก ถ้าย้อนไป สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีคนไล่กว้านไล่ซื้อไล่เก็บ นะมันหมดไง มันหมดนะครับอาจจะส่งไปต่างประเทศอาจจะไปนอกนะครับ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะครับ จีนมาเลสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยนะครับวัตถุโบราณของไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้วิทยาศาสตร์ทั้งนั้น พวกเซียนมั้ยทำไมมันออกต่างประเทศไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เพราะมึงไปโกหกข้างในมึงเอาของปลอมไปขายไปบอกว่าตำหนิถูกในหนังสือพระเล่มนั้นเล่มนี้นะครับ ก็เขามีเทคโนโลยีเขาตรวจสอบนะครับมันไม่ใช่ไง มันไม่สอดคล้องกับยุคกับประวัติศาสตร์เลยแสดงว่ามึงขายเหรียญปลอม มันก็ไม่เชื่อถือไงครับ นะ เนี่ยคือตรรกะง่ายๆนะครับเพื่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ